สำหรับคุณพ่อคุณแม่ไม่ว่าจะเป็นมือเก่าหรือว่ามือใหม่ การปล่อยให้ลูกน้อยออกห่างจากสายตาก็ยังเป็นเรื่องที่น่ากังวลใจเสมอใช่ไหมคะ ครั้นจะให้โทรศัพท์มือถือติดตัวไปก็กลัวว่าจะหาย กลัวจะพัง หรือว่ากลัวเป็นของมีค่าที่โดนคนจ้องจะขโมย ก็ยิ่งทำให้กังวลไปกันใหญ่เลยค่ะ วันนี้เรามีแก็ดเจ็ตตัวใหม่ที่จะติดข้อมือน้อยๆของลูกรักของคุณทำให้คุณพ่อคุณแม่คลายกังวลได้ไม่มากก็น้อยแน่นอนค่ะ Pomo Kids Moji นาฬิกาสมาร์ทวอชเรือนใหม่ พัฒนาต่อยอดมาจากรุ่นที่แล้วที่มีชื่อว่า Pomo Kids Watch โดยตัดบางฟังก์ชันออกไปอย่างเช่นการไล่ยุงหรือการเตือนเมื่อล้ม การใช้งานก็ไม่ยุ่งยากค่ะ เพียงแค่ใส่ซิมโทรศัพท์ที่มีบริการอินเทอร์เน็ต ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน ตั้งค่าเล็กๆน้อยๆ อย่างเช่นชื่อ อายุส่วนสูง และก็น้ำหนัก ก็พร้อมใช้งานแล้วค่ะ ฟังก์ชันหลักๆของ Pomo Moji ก็คือการส่งข้อมูล GPS ของนาฬิกา สู่อุปกรณ์สมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ตของผู้ปกครอง ทำให้รู้ว่าตอนนี้ลูกๆอยู่ที่ไหน สามารถกดรูปโทรศัพท์เพื่อโทรหาได้ในทันที ส่งข้อความข้อความเสียง
กินข้าวยังคะ
เอโมจิน่ารักน่ารักให้ไปปรากฏอยู่บนนาฬิกาของลูกน้อย
ข้าวยังคะ
และตัวแอปพลิเคชันเองนั้นก็สามารถตั้งค่าหรือแสดงผลได้หลากหลายฟังก์ชันด้วยค่ะ อย่างเช่นฟังก์ชัน Safe Zone มีการสร้าง Safe Zone ไว้สำหรับคุณหนู หากว่านาฬิกาออกไปจากรัศมีที่ตั้งไว้ ไม่ว่าจะเป็นบ้าน โรงเรียน หรือว่าที่ไหนก็ตามที่กำหนดไว้ ก็จะมีการส่งข้อความเตือนมายังแอปพลิเคชันให้พ่อแม่รู้ทันทีค่ะ ในโหมด Family ใส่รายชื่อและเบอร์โทรศัพท์ได้มากถึง 10 เบอร์ เอาไว้ให้ลูกได้กดโทรหาได้ง่ายๆในโหมด History ก็สามารถโชว์พิกัด GPS ที่ผ่านมาว่าทั้งวันน้องๆไปไหนมาบ้าง เพื่อความสบายใจของผู้ปกครองในยามที่ปล่อยให้ลูกน้อยไปเที่ยวกับคนอื่น หรือว่าไปทัศนศึกษาค่ะ แล้วก็ยังมีฟังก์ชันที่เป็นรายละเอียดที่น่าสนใจนะคะ อย่างเช่นการตั้งค่าเวลาเรียน ทำให้พ่อแม่นั้นไม่เผลอเรอส่งข้อความหรือว่าโทรไปหาลูกในระหว่างที่ลูกกำลังเรียน เพื่อให้ลูกมีสมาธิจดจ่ออยู่กับห้องเรียนได้ค่ะ ปุ่ม SOS ที่เมื่อเด็กมีอาการเจ็บป่วยฉุกเฉิน ก็กดปุ่มนี้ค้างไว้เป็นเวลา 2 วินาที นาฬิกาก็จะส่งข้อมูลที่อยู่ปัจจุบัน พร้อมข้อความไปบอกผู้ปกครอง ให้สามารถติดตามได้ถูกที่ทันทีค่ะ นอกจากนี้นะคะ เมื่อเจอเพื่อนๆที่ใช้นาฬิกา Pomo Kids Moji เหมือนกัน ก็สามารถกดปุ่ม Add Friend แล้วก็เขย่าเขย่าเพิ่มเพื่อนเข้าไปในรายชื่อผู้ติดต่อได้ และแน่นอนว่าผู้ปกครองจะเป็นคนกดปุ่มอนุญาตบนแอปพลิเคชัน เพื่อยอมรับการเป็นเพื่อนนั้นๆค่ะ การเปิดใช้งานนาฬิกาในครั้งแรก ถ้าหากว่าไม่มีคู่มือแล้วก็มีงงแน่ๆค่ะ เพราะว่าต้องใช้หัวปากกาหรือว่าของปลายแหลม จิ้มเข้าไปที่ปุ่มสีเงินเล็กๆด้านข้าง ส่วนการใช้งานโดยทั่วไปก็ไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่ามีปุ่มกดเพียงแค่ 2 ปุ่ม และปุ่มสัมผัสที่อยู่ด้านข้างของหน้าจออีก 2 ปุ่มเท่านั้น ไม่ยากเกินไปสำหรับเด็กอายุ 4-12 ขวบ ที่ยุคนี้ก็เริ่มเล่นโทรศัพท์สมาร์ทโฟนของคุณพ่อคุณแม่กันคล่องแคล่วแล้วนะคะ ในฝั่งของแอปพลิเคชัน คุณพ่อคุณแม่ก็ต้องศึกษากันสักหน่อย ถึงแม้จะไม่ได้มีฟังก์ชันที่เยอะยุ่งยาก แต่ว่าการตั้งค่าต่างๆ ก็ทำเอาสับสนอยู่พักใหญ่ๆ ในการใช้งานครั้งแรกค่ะ การโทรหาและการรับสาย สามารถตั้งค่าให้นาฬิกานั้นรับสายโดยอัตโนมัติได้ ซึ่งก็ช่วยให้พ่อแม่ฟังเสียงรอบตัวของลูกได้ตลอดเวลาเลยค่ะ เสียงเรียกเข้าที่นาฬิกาเสียงดังฟังชัดดีค่ะ แต่ว่าเสียงในการพูดคุยเราคิดว่ายังเบาไปสักหน่อยค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากลูกอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เปิดโล่งค่ะ
ฮัลโหลฮัลโหล ได้ยินไหม กินข้าวยังครับ เรียนเป็นไงบ้าง
การเลือกใช้ซิมโทรศัพท์นั้นทาง Pomo House ผู้แทนจำหน่ายบอกว่าสามารถใช้งานได้ทั้ง 3 ค่ายในไทย แต่ว่าค่ายไหนเสถียรกว่ากัน ก็ให้ติดต่อสอบถามกับร้านค้าก่อนซื้อซิมการ์ดโทรศัพท์มาใส่นะคะ ที่สำคัญมันกันน้ำกระเซ็นเท่านั้นไม่ได้กันน้ำค่ะ เพราะฉะนั้นก็ต้องบอกให้ลูกระมัดระวังการใช้งานนิดหนึ่งด้วยค่ะ นาฬิกา Pomo Kids Moji ทำงานร่วมกับแอปพลิเคชัน Pomo Moji สามารถใช้งานได้ทั้งบนระบบ iOS และ Android มีให้เลือก 3 สีด้วยกัน คือชมพูฟ้าและเหลือง สามารถไปดูของจริงและสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ร้าน Gizman ทุกสาขา ราคานั้นก็อยู่ที่ 3,990 Baht ค่ะ